안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตและมาพูดถึงความน่ารักของ CHIQUITA ที่ยืนยันโดยพี่อาสะนะครับว่า CHIQUITA เนี่ยมีความเหมือนกับรุ่นพี่ LISA มากๆเลย ในคลิปล่าสุดของ BABYMONSTER ที่ปล่อยออกมานะครับ EP ที่ 3 การประเมินครั้งสุดท้ายนั้น ก็จะมีช่วงที่เด็กๆ BABYMONSTER เนี่ยซ้อมเพลงของรุ่นพี่ Blackpink นั่นเอง และ LISA นะครับรุ่นพี่ LISA เนี่ยก็มาเป็นครูเป็นโค้ชเป็น mentor ควบคุมการฝึกในครั้งนี้ด้วยบอกเลยว่ามีโมเมนต์ต่างๆ ให้ได้เห็นได้ดูกันอย่างมากมายเลยนะครับ มีช่วงหนึ่งที่เด็กๆเนี่ยกำลังพักกันอยู่ พี่ LISA เองเนี่ยก็กำลังติดไมค์แล้วก็คุยกับทางทีมงานอยู่นะครับ BABYMONSTER ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมีการแอบคุยกันด้วย พี่อาสานะครับบอก CHIQUITA ว่าสีผมของ CHIQUITA เนี่ยเหมือนกับสีผมของ LISA เลยคล้ายๆกันเลย ทรงผมก็คล้ายๆกันด้วยนะครับ แล้วพี่อาสาเนี่ยก็ไปลูบๆหัว CHIQUITA CHIQUITA ก็แบบทำท่าเขินๆแบบว่าจริงหรอจริงหรอเหมือนจริงหรออะไรประมาณนี้นะครับ แถมพี่อาสายังบอกว่าดูคล้ายกันมากๆเลยระหว่าง CHIQUITA แล้วก็ LISA นั่นเองดูเหมือนเป็นพี่น้องกัน พอบอกว่าเหมือนเป็นพี่น้องกันปุ๊บเนี่ย CHIQUITA เขินจนไปไม่เป็นเลยนะครับทำตัวไม่ถูกเลยแล้วก็ไปแตะไหล่พี่อาสะแล้วหัวเราะออกมาพี่อาสะงงเลยว่า <laughs> หัวเราะอะไรแล้วก็อาสาก็หัวเราะแบบนุ่มนิ่มให้ CHIQUITA ไปทีหนึ่งนะครับ แต่พี่ LISA เนี่ยไม่รู้ว่ารู้ตัวหรือเปล่าว่าเด็กๆ2คนนั้นกำลังพูดถึงกันอยู่นะครับพี่ LISA เนี่ยก็น่าจะกำลังคุยกับทางทีมงานอยู่ พูดถึงการถ่ายทำอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเด็กๆเนี่ยขอแอบพูดถึงพี่ LISA กันหน่อย แล้วก็อาสาเป็นคนบอกเองเลยว่า CHIQUITA กับพี่ LISA นั้นเนี่ยมีความคล้ายมีความเหมือนกันเหมือนเป็นพี่น้องกันเลย แถมยังเป็นเด็กไทยเหมือนกันด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งรุ่นพี่ LISA แล้วก็รุ่นน้อง BABYMONSTER เนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ กับความเหมือนกันของ LISA กับ CHIQUITA ที่อาสาบอกว่าสีผมก็คล้ายทรงผมก็คล้ายเหมือนเป็นพี่น้องกันเลย ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย CHIQUITA ดูเหมือนจะถูกอกถูกใจคำชมนี้สุดๆไปเลยแถมยังเขินจนแบบทำอะไรไม่ถูกไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวนะครับ ด้วยความที่มีพี่ LISA เป็นไอดอลเป็น role model แล้วก็อยากเดินตามทางความฝันเหมือนกับพี่ LISA ที่ทำตามความฝันตัวเองได้เนี่ยก็เลยเขินหนักมากๆ โดนชมว่าสวยเหมือนไอดอลของตัวเอง เหมือนเป็นพี่น้องกันกับพี่ LISA เนี่ยบอกเลยนะครับ ชมแบบนี้ CHIQUITA ก็คือถวายหัวใจให้พี่อาสะคนเดียวเท่านั้นไปแล้วแน่เลยในตอนนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเราแวะมาอัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ BABYMONSTER ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทั้ง 7 คนด้วย ดูเหมือนว่ายังอีกยาวไกลเลยนะครับกับการประเมินเรายังไม่รู้ว่าจะมีกี่ EP แต่ที่แน่ๆปลายยางเนี่ยก็คือจัดหนักจัดเต็มจริงๆ คลิปนี้ต้องขอตัวจริงๆแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง